สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พิมก็จะมาสาธิตวิธีการทำ Banana Cider Vinegar ทานเองดื่มเองใช้เองที่บ้านด้วยวิธีง่ายๆนะคะ เพียงแค่ใช้ส่วนผสมไม่กี่อย่างนะคะ มาดูกันค่ะว่ามีส่วนผสมอะไรกันบ้างนะคะ ที่แน่ๆเลยเราทำ Banana Cider Vinegar ใช่ไหมคะ เราจึงจำเป็นจะต้องมีกล้วยค่ะ ก็ควรจะเป็นกล้วยที่สุกแล้วนะคะ หรือจะงอมก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นกล้วยงอมเนี่ยก็ต้องมีข้อควรระวังนิดนึง เพราะบางทีมันอาจจะมีแมลงหวี่หรือมีแมลงวันทองมาเจาะไว้แล้ว แล้วเวลาที่เราเอาไปหมักมันอาจจะเกิดหนอนได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยเอาสุกกำลังดีนี้กำลังพิมพ์จะแนะนำแบบสุกกำลังดีจะดีกว่านะคะอ่ะ ส่วนผสมที่หนึ่งคือ หนึ่ง กล้วย สอง น้ำตาลนะคะ ขอแนะนำเป็นน้ำตาลเกล็ดแบบนี้นะคะ เป็นน้ำตาลทรายแดงที่ไม่ฟอกสีนะคะ จะได้ประโยชน์สูงสุดค่ะ สาม ก็จะเป็นน้ำ สี่ ก็จะเป็น หัวเชื้อ vinegar ที่เขียนว่า Vinegar with the mother นะคะ ถ้าหากว่าใครไม่มีก็ติดต่อเข้ามาทางเพจพิมพ์ก็ได้นะคะ พิมพ์มีแบ่งปันให้ได้ในชุดละ ห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ ก็แค่นี้ค่ะ กล้วย น้ำตาล น้ำ แล้วก็หัวเชื้อ ส่วนผสมถัดไปก็คือความอดทน <laughs> ในการรอคอยนะคะ มาดูกันค่ะว่าทำไมเราจะต้องอดทนในการรอคอย มาดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนการทำนะคะ ก็วิธีง่ายๆนะคะ พิมจะมีเทคนิคจากประสบการณ์ที่ทำมานะคะ ก็เลยจะเอามาแบ่งปันกับทุกคนนะคะ จะได้ไม่ต้องไปลองผิดนะคะ ให้ลองถูกกันเลยทีเดียวนะคะ วิธีง่ายๆก็คือ ส่วนผสมที่เราจะต้องใช้คือ สาม หนึ่ง สิบ หมายความว่าเราใช้กล้วยสามส่วน น้ำตาลหนึ่งส่วน และน้ำสิบส่วนนะคะ วิธีทำง่ายๆของพิมพ์ก็คือจะใส่น้ำตาลลงไปในโหลที่เราจะใช้ผสมก่อนนะคะ แบบนี้เลยค่ะ น้ำตาลหนึ่งส่วนนะคะ แล้วก็ น้ำก็คือสิบถ้วยนี้นะคะ นี่นะคะ น้ำตาลหนึ่งถ้วย แล้วก็น้ำสิบถ้วยนะคะ จะเป็นถ้วยขนาดไหนก็ได้นะคะ แต่ว่าจะต้องใช้ถ้วยขนาดเท่ากันในการตวงจะได้ได้สัดส่วนที่เหมาะสมนะคะ พิมจะนิยมใช้น้ำตาลกับน้ำผสมเข้ากันก่อน แล้วก็ละลายให้เข้ากันนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วใช้วัสดุที่ใช้คนควรจะเป็นซิลิโคนหรือไม้นะคะ เพราะเราใช้เป็นสแตนเลสมันอาจจะทำให้เราคนๆไปแล้วโหลแตกได้นะคะ หรือถ้าใช้เป็นอลูมิเนียมยิ่งไม่แนะนำใหญ่เลยนะคะ ไม่ควรใช้อลูมิเนียมโดยเด็ดขาดนะคะ เพราะว่ามันจะอาจทำให้มีสารตะกั่วตกหล่นเข้าไปได้ค่ะ อ่า นี่เราก็จะใช้ การละลายแบบนี้นะคะ นี่ พอเราละลายน้ำตาล เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่หัวเชื้อไปสักครึ่งถ้วยค่ะ หัวเชื้อนะคะ เราก็จะใช้เป็นหัวเชื้อ Vinegar with the mother ที่เราทำรอบก่อนเนี่ยค่ะ นี่อันนี้เป็น vinegar ที่พิมพ์ทำรอบที่แล้วนะคะ อ่า นี่ค่ะ แล้วก็หัวเชื้อนี่ก็จะไปกินน้ำตาลต่อนะคะ หลังจากนั้นเราจะมาใส่กล้วยอีกสามถ้วยค่ะ นี่ค่ะ หนึ่ง สาม ตอนนี้เราก็ได้ส่วนผสมทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ คือน้ำตาลหนึ่งส่วน น้ำสิบส่วน และกล้วยสามส่วน แล้วก็ใส่หัวเชื้อลงไปด้วยนะคะ หลังจากนั้นเราก็อาจจะคนให้เข้ากันนิดนึง แล้วก็หาผ้าปิดแบบนี้นะคะ ใช้ผ้าขาวบางแบบนี้นะคะ ปิดฝาไว้นะคะ เพื่อกันฝุ่นแล้วก็สัตว์ตกลงไปนะคะ แล้วก็จะเขียนวันที่เอาไว้ รอหนึ่งเดือนนะคะ หมักแบบนี้ทิ้งไว้โดยไม่ต้องไปขยับโหล โดยไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขาเยอะ แต่บางทีถ้าหากว่ากล้วยลอยขึ้นเยอะแล้วมีฟองก็อาจจะช่วยเขากดลงแล้วก็คนหน่อยเพื่อที่จะให้กล้วยเนี่ยมันมีผิวน้ำเคลือบด้านหน้าจะได้ป้องกันเชื้อจุลินทรีย์และแบคทีเรียที่ไม่ดีตกลงไปได้นะคะ สำหรับโหลนี้นะคะ เป็นโหลที่หมักแบบนี้ครบหนึ่งเดือนเต็มพอดีนะคะ นี่พิมพ์จดเอาไว้เลยนะคะ วันที่ Banana Cider Vinegar วันนี้เป็นวันที่ สิบเจ็ด เมษายนนะคะ อันนี้เราหมักไว้วันที่ สิบเจ็ด มีนาคมนะคะ ก็คือ หนึ่ง เดือนเต็มพอดีเราก็จะได้จากแบบนี้กลายสภาพมาเป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะกรองเอาเฉพาะน้ำที่หมักแล้วแบบนี้ค่ะ มาใส่โหลเอาไว้แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะคะ ใส่โหลแบบไหนก็ได้นะคะ แต่แนะนำให้เป็นโหลแก้วเท่านั้นนะคะ ไม่ควรใช้พลาสติกค่ะ พอเราได้กล้วยที่เราหมักแบบนี้ครบหนึ่งเดือนแล้วเราก็จะมากรองเอาแต่น้ำออกค่ะ แบบนี้เลยนะคะ นะคะ สีก็จะเริ่มซอฟต์ลงนะคะ แล้วเราก็จะได้ตัว The Mother เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ นี่เห็นวุ้นไหมตกเพิ่งตกลงไปเนี่ยค่ะ เราก็นำน้ำกล้วยที่หมักแล้วหนึ่งเดือนนะคะ มาใส่โหลอีกหนึ่งใบนะคะหนึ่งพอเราหมักได้หนึ่งเดือนนะคะ เราก็จะกรองเอาแต่น้ำไว้แบบนี้นะคะ มาหมักต่ออีกหนึ่งเดือนนะคะ โดยการที่เราก็จะเอาตัวผ้ามาปิดปากโหลไว้แบบนี้เพื่อต้องการให้อากาศนะคะ มันเข้าไปอยู่ในโหลได้นะคะ เรื่องเทคนิควิธีการ ข้อมูลเชิงวิทยาศาสตร์อะไรเนี่ยพิมพ์เคยอธิบายไว้ในไลฟ์ก่อนๆเยอะมากแล้วนะคะ วันนี้จะสาธิตเฉพาะวิธีทำสั้นๆง่ายๆให้คนทำตามได้นะคะ ก็คือว่า เวลาเรากรองเอาน้ำออกมาแล้ว มันยังมีแอลกอฮอล์อยู่ เราต้องการให้มีอากาศเข้าไปเพื่อที่จะได้ แอลกอฮอล์ระเหยออกไป แล้วเปลี่ยนเป็นกรดอินทรีย์ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายเรานะคะ มันก็จะกลายจากเป็น ตอนนี้มันยังเป็น banana cider ธรรมดาอยู่นะคะ อีกหนึ่งเดือนหลังจากนี้มันก็จะเป็น banana cider vinegar ที่สมบูรณ์นะคะ พอเราได้ banana cider vinegar ที่สมบูรณ์แล้วเนี่ย เราก็จะมาเก็บใส่ขวดโหลแก้ว ขวดแก้วไว้นะคะ ก็สามารถเก็บเอาไว้ได้เป็นปีๆเลยค่ะ ยิ่งนานยิ่งใส ยิ่งนานยิ่งทำให้มีเชื้อจุลินทรีย์และแบคทีเรียที่มีประโยชน์ต่อร่างกายเรานะคะ ไม่บูดไม่เสียไม่เน่านะคะ ยิ่งดีนะคะ นี่คือเป็นวิธีการทำ banana cider vinegar ง่ายๆ ได้เองที่บ้านนะคะ ด้วยการที่เราใช้วัตถุดิบที่เรามีในครัวเรือนหรือในสวนนะคะ ก็สามารถทำเองได้ง่ายๆแบบนี้นะคะ ถ้าใครขี้เกียจทำก็ซื้อพิมพ์ได้นะคะ <laughs> พิมพ์ก็จะมีจำหน่ายในเร็วๆนี้นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะทุกคนที่ติดตาม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย